นี่ข้าวเบียร์ มาแต่ในบ้านจ้ะ สิมาแกงหน่อไม้
หอมเห็ดปวกเนาะ
หอม เดี๋ยวสิซิมเบิ่งพี่น้องเห็ดปวกนี่มันแกงหวานดิ
หอมหุยหุย
คนเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ยินแต่กฐินน้อยว่า
หน่อไม้ลง
ใส่ข้าวเบียร์นี่ต้องใส่ช่วงน้ำเย็นๆว่าซั่นเพิ่นว่าใส่บักอื้อหน่อยติ
ใส่บักอื้อ พริกลูกโดดนี่ลงไป
หน่อไม้ใส่ผักขาใส่ ผักหลายๆจังซี่
ใส่แมง
แม่น บ่เป่าบ่ได้แล้วร้อนปานนั้น
ฮ้อนบ่ บ่
จ้าสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องมื้อนี้พอดีเก็บเห็ดลงมาแล้ว แม่น้องไอ้สิแจง ล่างแล้วละ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า มาเด้อพี่น้องมาจิแจงเห็ดเด้อมื้อนี้แม่น้องไอสิแจงเห็ดสู่กินจ้า
น้องไอ้เอาเห็ดลงหม้อแล้ว
ตำพริกสดใส่แล้วจ้าใส่ลูกโดดพร้อม เดี๋ยวให้น้ำเดือดจักหน่อยก่อนหม้อเดือดจักหน่อยก่อน
มีรุ่นกับกาแฟมาแต่ไสนั่น
นั่นในบ้านเอาเขา ขอไปสีสวัสดีครับวัยรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับกาแฟหวัดดีไหม หวัดดีไหมหวัดดีไหม ขายเฮียนนี่ลง
ไปไสก็ไปน้ำพอเนาะติดคัก้
โอ ยกักพ่อเป็นว่าพ่อเด็กหน่อยเอารถ
ไปไสก็แล่นน้ำ
ไปใส่กระแลดน้ำ ไป บ่ไปก็จมอ้อมรถอยู่หั่นน่ะ เองป้าเองกินไง
แกงเห็ดไหม
โอ้พอดีตัวกันกำลังหิวข้าวอยู่
ได้เห็ด ลงมาจากเทิงโคกนั่นล่ะ
เอาหมอแบตมาเตรียมไว้ย่ำหันเตรียมย่ำก็แรงพอดีไต่เบิ่งแม่งหรือเบิ่งหยัง
แม่น้องไอ้กำลังสิแกง
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ อันนี้ข้าวเบียร์ มาแต่ในบ้านจ้ะ สิมาแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้เทียนคุณสาลิกาแสงสุวรรณ รับฝากมาให้จ้ะหน่อบักใหญ่แกง เทิงอัน ต้มกินกับน้ำพริก แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม
แกงใส่หยังล่ะนี่แกงใส่ผักเบิก
อันนี้บักอือจ้ะ
แกงใส่กันติแม่น้องไผ่
บักอือหน่อยบักบวบผักอีตู พริก
แม่น้องไอ้กำลังสิปรุง
ปรุงจ้ะน้ำปลาแดกใส่จักหน่อย ใส่หลายย่านเค็มพี่น้อง แกงเห็ดมันเค็มเร็วจ้ะ ใส่เครื่องบ่หลายปานใด
แต่เห็ดปวกก็หวานแล้วล่ะ
แม่นมันหวานแล้วเราบ่ได้ ใส่เครื่องหลาย ปลาน้อย นี่บ่ใส่เกลือ เพราะว่าย่านมันเค็มเครื่องก็หลายแล้วจ้ะ อันนี้ตู้ใส่จ้ะ รอบสุดท้าย
หอมเห็ดปวกเนาะ
หอมเดี๋ยวสิซิมเบิ่งพี่น้องเห็ดปวกนี่มันแจงหวานดิ
หอมห่วยๆ นั่น
นี่บ่หาแต่ได้ใส่ชูรสหลายแกงเห็ดปวกจ้ะ
เฮ็ดบ้านเฮาก็นัว แซ่บแซ่บแกงมื้อใดก็ได้ แต่ว่าหั้นบ่ได้แกงสู่พี่สู่น้องกิน
เห็ดปวกก็น้อยก็เอาตื้มกันหั่นล่ะวัยรุ่น
อยู่ใดพ่อก็มีแม่
แกงสู่แต่พ่อ
เตี้ย
หวานอีหลีพี่น้องหวานจ้ะ
กับแม่
แกงตื้มกันหั่นล่ะก็แกงห้าเล็กห้าน้อยไป
หวานเอาละให้แม่น้องไผ่ต่อชิว กำลังต่อชิวกันอยู่พี่น้อง
แกงหน่อไม้จ้ะ
มาเอาให้นี่แม่น้องไผ่มาต่อชิว
มื้อนี้ไม่ได้กินสองเมนู
แกงหน่อไม้สู่พี่น้องกินกัน
ผู้เพิ่นมักหน่อไม้เนาะ
คุณนั่นสาลิกาเพิ่นฝากมาให้
ว่าข้อยกินได้เฮ็ดเลยข้อยอยากกินหน่อไม้นำแม่น้องไผ่เด้อยู่ว่าสนุก
แต่ว่าเห็ดนี่บ่ทันได้เบื่อดอก
ตำบักทั่วกันนะ
โอ้ยมีหน่อไม้มันต้องใส่ผักขาเนาะ
ประตูไปเก็บผักขาให้แหน่เด้อ
เดี๋ยว
ผัก
ตำ
พาพี่
ขาเรา
บักทั่วสู่พี่สู่น้องกิน
พาน้องไปเก็บผักขาให้ข้าวกัน
เดี๋ยวเอาอันข้าวเบียร์ใส่ก่อน นี่ข้าวเบียร์ตำไว้แล้วจ้ะ มีหอมมีพริก แล้วก็ข้าวมาเฮานี่ล่ะ
ปึ๊บ
ล้างครกก่อน
ไปเดี๋ยวไปเก็บผักขาให้ข้าวกันเด้อ
ไปเก็บ นี่ข้าวเบียร์ลงไปคนเรียบร้อยแล้วจ้ะ
ยินแต่กฐินหน่อยว่า
หน่อไม้ลง
ใส่ข้าวเบียร์นี่ต้องใส่ช่วงน้ำเย็นๆว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่นคนให้มันละลายก่อน
จังอันนั่นว่าติ
จ้ะ นี่เครื่องเฮามีบักบวบบักอึ แต่ว่าคันแกงนั่น บางพ่อนี่เลามักแกงแบบเพียวๆแม่น
เพียวๆแนวใดบ่ใส่บักอือติ
<laughs> แต่ว่าแม่น้องไผ่นี่แกงให้เลากินแล้วล่ะแบบเพียวๆ
เรามักแบบบ่ใส่ผักหลายว่าติ
แม่น้องไผ่ มักใส่อันนี้นำนี่
ใส่บักอือหน่อยติ
ใส่บักอึ พริกลูกโดดนี่ลงไป หม้อเดือดก็ปรุงก็ได้กินแล้วจ้ะ นะ บ่ได้ตัดเนาะคันตัดออกนี่ป่งดี
แม่นเด้อ เอามีดมาเอามีดมาฟันมันอันนี้นั่นทอดลงอีกมันสูง
แม่นมันปง แม่นแม่นมันปงลง
เพิ่นว่าตัดทางโป่งว่าซั่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวเด้อเนี่ย ไต่ไปก่อน
ใส่ดู เอาไป
ส่ำนี้ก็พอละ
แม่น
ไป
แม่น้องไปใส่ปลาแดก
ใส่ปลาแดกเลยว่าติ
ปลาแดกตำบักหุ่ง
ปลาแดกพออีดเด้นี่เนาะ
แม่นๆปลาแดกพออีดนั่นล่ะ เป็นไงน้อพออีด
ใส่หลายบ่ได้
น้ำท่วมสาใหญ่เฮาไปน้อ <laughs> ว่าสิไปสาก็บ่ได้ไปสาพี่น้องเอ้ยว่างั้นนี่
อันนี้ชูรสจ้ะ ชูรส
ว่าสิไปสาปลานำพออีดบ่ได้ไปซ้ำ
มากินแกงเห็ดแกงหน่อไม้เด้อพอมื้อนี้ น้ำปลาจ้ะ
แซ่บๆนำลูกนำหลาน
กินฮอดอยู่หาอยู่คือเก่าน่ะ
มีโอกาสก็สิพยายามอยู่เนาะ
แม่น
กำลังกดกำลังเหยียดพี่น้อง น้อยก็ได้กินแล้วเด้อ เด้อพี่น้องแฟนครับสุหมองสุบ่ละครับผู้ มักแกงหน่อไม้หรือว่าผู้มักแกงเห็ดกับมาแซ่บๆกินง่ายน้ำกัน กินข้าวน้ำกันมื้อนี้พี่น้อง
หน่อไม้ทางอุบลจ้ะ
หวานเป็นหวาน
เพิ่นว่าอยากให้ทีมงานไปเก็บเห็ดอันทานนำเพิ่นน่ะ
ที่เห็ดหลายที่ทางคุณ
เห็ดทานหลายคักปานนั้น
เราซื้อวางได้ก็หึ ซื้อนี่
คุณสาริกาแสงสุวรรณจ้ะ
โอ้
แต่ว่าชื่อเล่นชื่อว่าจั่งใดน้อแม่น้องไผก็
คอมเมนต์บอกนี่เด้อว่าเตี้ย
<laughs> แม่น้องไผก็ลืมถาม ผักอีตู่จ้ะ
เสียงสดบัวบัวบัวเลยพี่น้องเอ้ยแกงหม้อใหญ่ๆ
ผักอีตู่ใส่นำ ผักขาพร้อม หอมห่วยๆผักขากับผักอีตู่ ตีกัน <laughs>
<laughs> อันนึงหอมอันนึงหอมแบบนึงอันนึงหอมแบบนึงว่าเตี้ย
หอมคนละแบบเด้อพี่น้อง
แซ่บคือเก่าเพิ่นว่า
ผักขานี่กลิ่นรุนแรงแต่ว่าก็แซ่บ แต่ว่าผู้ใดเป็นแม่ลูกอ่อนนี่โอ้ย
อยู่ใต้ร่มนี่ไหวไปพุ่นแล้ว
แม่น
บ่ว่าเด้อกันหมู่แม่นอ้วนนี่
อันนี้เรากินอยู่นาบ่ไกลแม่ลูกอ่อนดอก
มีแต่ลูกแก่หมดแล้วล่ะ
เดี๋ยวแม่ของไผซิมก่อน น้ำปลาอีกจักหน่อย
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วจ้ะ แซ่บ
ครับปวดผู้โลกพี่น้องเลย
ผักขา
สดร้อนๆเนาะ ผู้เฒ่าคนมักแกงหน่อไม้ใส่ผักขาใส่ ผักหลายๆจังซี่
ใส่แมน
แม่น โอ้ยคักปานหยัง
คันมีบักกะเจี๊ยบบักกะเจี๊ยบกำลังเป็นนั่นหน่วยเด้
เอ้ามากระเจี๊ยบมาใส่หยัง
ใส่แกงเห็ดนี่ก็ได้
เอ้าบ่ว่าอีกละมันสิบ่เบี้ยบ่
บ่แซ่บ
โอ้ย มาบ่นึกแต่นอกปานนี้
ป้าทางเมืองเลยพาเพิ่นแจงสู่กินแซ่บ
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยทาง เชียงคานนี่แกงบักกะเจี๊ยบบ่เคยกินจักเที่ยเด้
มาเด้อพ่อแอดแม่นั่นจ้ะ
แซ่บๆแต่นั่นทานสิ่ง
ทางวังสะพุง
แม่น
คิดฮอดอยู่คือเก่าล่ะแต่ว่าไปบ่ทันได้
ยากภารกิจกับอันยากนำโควิดเนาะ
แม่นพอน้องไผมายามใดพุ่นล่ะจั่งสิได้ไป
การเดินทาง จังสิได้ไป ขาบ่ยาวเนาะ
ก็สิไปเยี่ยมยามย่านำ บ่ได้ไปโดนแล้ว
พี่น้องแม่น้องไอซิม
แกงเห็ดปวก
นี่ซิมแกงเห็ด
<laughs> ผู้ละดอกใหญ่ๆเต็ม
แนว แม่น
ซิมเห็ดปวก
เป่าก็เด้อ
บ่เป่าบ่ได้แล้วร้อนปานนั้น
ฮ้อนบ่
บ่
<laughs>
เป่าใส่กัน
หวานดีบ่เพิ่นถาม
หวานพี่น้อง
มาเด้อพ่อน้อยแล้วก็
หวาน
FC สุหมองสุบอนล่ะครับ กินข้าวง่ายนำกันกินข้าวเช้านำกันแซ่บๆกันบรรยากาศเย็นๆมื้อนี้
ที่มันนี้ก็สิฮ้อนเนาะ
บ่อยู่แล้วโป่งฮ้อนวือๆอยู่โอ้ฮ้อนใหม่ๆอยู่
เอา แจ่วแมงดากินกับอันนี้ก่อนเอาถ้วยหน่อยมาแน่แม่
สิบ่ได้ลงหาบ้านป่า
ฝากกันติด
อยู่อันหน้า
น้ำมันผุด
ได้บ่นี่ซ้ำ
บ่าวปุ้ย
เอาละ
แจ่วแมงดาติดตรงนี้มัน
มาพี่น้องกินของง่ายเหมือนกัน
ยากติ
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
คือว่าปากบ่จริง โอ้ย
แจ่วแมงดาจำกับแกงเห็ดหอมห่วยๆมาเด้อพี่น้องแฟนคลับ
จำเขาฮอดแล้ว
ทำแล้ว
สุหม่องสุบ่อนนั่นล่ะ มากินข้าว
จำเขาพระเขาเจ้า
เขาคือติดมือแท้ตอนนี้
สิไงไปหนาตัวนั้น เพิ่นว่า
นี่ก็ติด
กล้องพี่ดอก
แม่น้องไผ
นี่ก็ติดพี่น้อง
เดี๋ยวเขียนยาวๆเกี่ยวแมงดา
เป็นมาไปเดินดิน
เป็นน้ำเก็บ
ไปเก็บเห็ด
คือไป
เห็ดนี่ติ
เราอัน
เก็บเห็ดซื่อๆ
เปล่าไหลอัน
โคตรได้เล่นดิน
เปล่าไหลบ่ได้เอาเสียมกวดเนี่ยมือกวด
บ่ได้จมกวด
เช้าหมานอยู่ได้เห็ดปวก
ไปหมุนอยู่น้ำ
หวานดีเนาะ
คอยไปหมุนอยู่น้ำแม่มันสิน หมุนอยู่งอกๆอยู่แม่มันสินพอเอาพอเอา
บ่ได้มือ
เจ้าเห็นน้ำหมูบ่มัน
เห็นสองดอก เห็นดอกบานสำเร็จกันดอกกีก็เห็น
บ่
มันเป็นคือสีใบตองมาไปเลย
ตาบ่ดีบ่เห็นบักไงพี่น้อง
ไปทดสอบติ
คนหลายอยู่มื้อเช้า
คนเพิ่นก็บ่ไปสวยจักคนเพิ่นก็ไปเช้าซุคน
สวยแต่ทีมงานนี่ติ เขาเจ้าไปอั่น จำเจียวใส่แมงดาใส่น้ำ กับแจงเห็นบ่
คันแม่น้องไอ้กับแม่น้องไผไปแต่เช้าบ่เข้าโคกดอกพี่น้อง แต่สองคนก็บ่เข้าโคกเนาะ
ไปแต่น้ำใจ
ย้านพี่น้อง
แต่ว่า เพิ่นว่า เฮ็ดดอกน้ำตาลโคกเด้อ
แม่น
โคกบ่ใหญ่ดอกแต่ว่าหั้งย้าน
โคกมันเฮาบ่มีงูมีหยังดอก
เพราะย้านจั่งใดมื้อนั้นแม่นงยังว่าหลง เข้าไปออกก็บ่ได้
หลงโคก
หลงโคก
มื้อเช้าเพิ่นไปเก็บพูนโคกบ้านเสียโคกตัว
โคก เจ้ะ
เอากระสาไปเต็มกระสาเอาตาไปก็เต็มตามัน
อืม
ครับ
โคก โคกใหญ่บ่
บ่ฮู้เด้อ
อันนี้เอิ้นโคกน้อยโคกใหญ่อยู่ทางพู้น
โอ้เพิ่นว่าโคกทำเลซื่อ
โคกตำเล อ๋อ โคกทำเล
อันแม่น้องไอ้กับแม่น้องไฟไปนี่โคกซุมื้อโคกอยู่หัวหน้าล่ะพี่น้องบ่ไกลจากหัวหน้าเฮาเนาะ ไกลหน้าเฮาเนี่ย เลยไปย่านไปสองคนดึกๆ
150 เมตร จากหัวหน้าไป
ไอ้ว่าไปสองคนดึกดื่นก็ไป ย่านจน เนี่ยติดหน้า
แต่ว่าอยู่เลาะนาเราป่าเพกนั่นเห็ดหำพานออกหลายเด้อ คันพ้อนี่พ้อเป็นหมู่ได้เครื่องตาพู้น เคยไปกับพ่อกับแม่น้องไอตอนนั้น
ก็อยากจะได้เห็นน้ำพัน มาก่อยก็ดีเสียบ
บัดสวยๆ
ได้แต่เห็ดหำพาน
เถียงนารอโคกเพิ่นเปิดเพลงห่มห่มเด้อ แจ้ง
แล้วไปไต่ก่อน
เรานอนหั่นเราไต่หมดเนาะ
ได้
เอาไปไต่ไปไหนแล้วบ่
เห็ดออกหลายอยู่แต่ว่าคนก็หลาย
ต่างคนต่างอยากเนาะช่วง
ไปก็ได้
หากินตามฤดูกาลแล้วเนาะ
ผู้เพิ่นนอนอยู่รอนั่นเพิ่นก็หูเมียยามใดเพิ่นก็ ไฟไปแยงเอาโลด
จักหม่อง
บ่าวปุ๋ยกับแม่วันศิลป์ก็ติดธุระอยู่เด้อพี่น้อง บ่ได้มาโฮมง่ายนำกันมื้อนี้ ต่างคนต่างมีภารกิจ ไปรุ่นกันใครอยู่มาท่านหมู่ เอาของพี่สีอยู่
ยามโทมก็ได้กินนำกันเนาะพี่น้องมาเด้อจ้ะ แกงเห็ด
แซ่บเลยดู จังได๋ก็เช้านี้มื้อนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไปส่ำนี้ล่ะครับก็ขอให้อยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า